ลีโอมาแล้ววันนี้จะไปไหนครับ วันนี้จะไป winery ใกล้ๆบ้านนะคะ วันนี้เป็นวัน หยุดของตัวเองนะ ทุกทีจะไปยาราบาเล่แต่ว่าวันนี้เนื่องจากว่าไม่อยากจะไปไกลนะคะ ก็คิดว่าจะไป winery ที่อยู่ใกล้บ้านมากที่สุดนะคะ ข้างหลังรถจะรกก็จะเริ่มเป็นที่ของน้องลีโอเลยนะสำหรับรถคันนี้นะคะ วันนี้ไปกับคุณแม่ด้วยนะ นี่ลีโอมีขอมีส่วนร่วมครับคิดถึงคุณยายครับ ชอบมาบูลลี่คุณยายนะคะ อยากได้นู่นได้นี่นะ
ไม่เอาลูกไม่เอาอย่าได้นั่นนี่ไม่เอา
เลียว ที่นี่นะคะเป็นกฎหมายนะ เวลาจะพาน้องหมาไปเนี่ยเขาต้องมี seat belt เนี่ยเห็นไหมมี seat belt นะคะ ต่อกับที่ตรงน้องคอของเขาตรงนี้นะ
เดี๋ยวลูก
นะครับลีโอไปเดี๋ยวไปเที่ยวกันเดี๋ยวพาไปเดินด้วยนะโอเคเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะจะหงุดหงิดเล็กน้อย
อาบน้ำเสร็จนะ
ขับรถไป winery ที่อยู่ใกล้บ้านมันเป็น west อยู่ทางตะวันตกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันมันไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ ถ้าในอนาคตมีเวลาจะพาไปที่ยาราบาเล่แล้วกันนะคะ วันนี้ไปใกล้ๆนะคะ แปดสิบ วันนี้ฟ้าไม่ค่อยใส <laughs> อันนี้ขนาดไม่ค่อยใสยังใสนะ อาจจะเป็นที่กระจกเรามึนๆก็ได้
เออใช่ไม่ดี
<laughs> ไม่ได้ล้างรถ อันนี้มันเป็นทางไปทางเดียวกับ Werribee Zoo นะคะ กับ Werribee Park แล้วก็เป็น Werribee Mansion
นี่ปลูกกะหล่ำปี
อันนี้ปลูกกระหล่ำปีทางซ้ายมือที่เห็นในกล้องเนี่ยนะคะ มันเป็นหกสิบแล้วก็กลายเป็นแปดสิบเห็นไหมเราต้องคอยดูมากเลยนะประเทศเนี้ยว่า เราต้องคอยดูไอ้ limit ขับช้าบางทีก็โดนเป๊ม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 ข้างหลัง ถึงแล้วเนี่ยเลี้ยวขวาเข้าไป เนี่ย Werribee Park นะคะ มันจะเป็นส่วนที่เขาเรียกเป็น Werribee Park นะเนี่ย ไหวนี่ถ้าคนเยอะหาแล้วกันค่ะ วันนี้มาที่ Shadowfax นะคะ เราจะเห็นข้างหลังนิดหน่อยนะ เป็น winery นะคะ วันนี้อากาศดีมากเลย แต่ว่ามันแดดจ้ามากเลย มันจะไม่เห็นฟ้า ฟ้าฟ้า นี่วันนี้กระเป๋าใหม่ เลี้ยว เลี้ยวดูสิ เนื่องจากมีน้องลีโอมาด้วยนะคะ ต้องนั่งข้างนอกอย่างเดียวไม่สามารถนั่งในร้านอาหารได้ค่ะ Cheers mom
นี่อร่อยมาก
นี่อร่อยมากเป็น
เป็น favorite อ่า
Shiraz เป็นแบบว่าได้ไหม
มาทีไรต้องกินอันนี้
นะเป็น sparkling Shiraz นะคะ ของ Shadowfax เนี่ย
อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยมากนะคะ คุณยายบอกว่าชอบมากอยากได้อะไรอ่ะ มีที่นั่งให้ลีโอด้วย เวลามาเที่ยวนะครับ มองกล้องไหนซิลีโอ โอ้อยากมาหาแม่โอป่ะ คือปกติ winery ที่นี่มันเข้าไม่ได้นะคะ เขาก็ให้ดูอย่างเงี้ยแหละนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลย อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะใน winery นะคะ ที่นี่ใกล้มากอาหารอร่อยสเต็กอร่อยนะคะเป็นคนชอบเนื้ออย่างที่เล่าให้ฟังในคลิปที่แล้วนะ ลีโอ รอมามี่เหรอ <laughs> รอมามี่อะครับ เดี๋ยวพาไปเดินมาม่ากินข้าวก่อนโอ้อ่ะ <laughs> นะที่เห็นเยอะเลยนะที่ออสเตรเลียก็คือ flies นะคะแมลงวันนะคะ
แต่ไม่ค่อยมากที่ที่ Melbourne ไม่ค่อยเยอะ
ไม่ แต่ ที่บริสเบนจะเยอะกว่านะเมลเบิร์นยังมีบ้างนะคะแต่เขาบอกว่าแมลงวันที่นี่สะอาด <laughs> เป็นโจ๊ก
จบปริญญาโท จบปริญญาโท
อันเนี้ยเป็น olive นะเห็นลูก olive เลยเขาเรียกอะไรมะกอกฮะ เป็นลูก olive เลย
มี olive
มีลูกเลยเห็นไหม
ไม่ไม่ก็ยังเดี๋ยวจะไปกินที่สวนก็ได้
เวลาเรามา winery มันก็จะมี selection ของไวน์นะคะแต่ที่เนี่ยนะ Shadowfax เนี่ยชอบมากเลยก็คือเป็น sparkling Shiraz นะคะส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบกิน red นะไวน์แดงแล้วส่วนใหญ่จะชอบกินพวก Shiraz อะไรเงี้ยมากกว่า Pinot Noir นะคะชอบ Shiraz มากอีกอย่างนึงคือ Cab Sav แต่ที่นี่ไม่มี Cab Sav วันนี้นะ คุณยายชอบมากนะคะร้านนี้ sparkling Shiraz นะคะ เล่นมือถือตลอดเมนูแรกมาแล้วเป็นอ่า octopus ปลาหมึกใช่ไหม
ปลาหมึกค่ะปลาหมึกใหญ่
อร่อยมาก ครั้งนี้เราเคยมาแล้วรอบหนึ่งอร่อยมากใช่ไหมคะคุณยาย
อร่อยอร่อยใช้ได้เลย
เมนูนี้อร่อยมากเลย
ค่ะ
เฮ้ยลีโออยากกินครับ <laughs> อันนี้คุณยายชอบครับพิซซ่าครับ extra cheese ครับ
ธรรมดาชีสชีสธรรมดาไม่เอานะคะ
<laughs> คือพิซซ่าที่เนี่ยเขาเป็นแบบแป้งบางๆนะแต่เขาอบแบบใช้เตาแบบโบราณอ่ะอร่อยอ่ะ
เตาเตาอบโบราณ
ตัดแล้วตัดแล้วจะหยิบก็ได้แต่มันจะเละนิดนึงเพราะมันจุยซี่มาก เห็นไหมอร่อยมากเลยโอ้โหแบบเนยเป็นเนย อืม อืม อร่อยอร่อยกว่าครั้งที่แล้วอีก นี่นอกจากมีแมงวันนะมีน้องผึ้งด้วย <laughs> น้องผึ้งหายไปแล้วครับ นี่ค่ะมีน้องผึ้งได้เห็นน้องผึ้งเห็นไหมมีน้องผึ้งด้วย
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
น้องผึ้งก็มาทานด้วยนะน้องผึ้งแต่ที่เนี่ยผึ้งไม่ต่อยแล้วยังไม่เคยโดนต่อย <laughs> ไม่มีผึ้งเห็นไหมมีผึ้งด้วยเริ่มมึนแล้วนะความจริงกินแค่แก้วเดียวนะปกติ sparkling เนี่ยมันจะมึนนิดนึงนะคะถ้าเทียบกับอ่าอย่างอื่นนะคะ
แต่แต่อร่อยนะคะ
<laughs> คุณยายคุณยายว่าอร่อยนะคะ <laughs> แก้วเดียวพอละนะคะเดี๋ยวขับรถไม่ได้ที่นี่เหมือนกัน strict มากเรื่องแอลกอฮอล์ในการขับรถนะคะเดี๋ยวโดนตำรวจจับนะวันนี้วางแผนไว้ตรงนี้แต่ลีโอไม่ยอมนอนนะคะ
เดี๋ยวจะตำรวจจับ
ลีโอมานอนตรงฝั่งนี้ลีโอ ไม่หนูนอนตรงเนี้ยลูกหนูร้อนเหรอครับลีโอครับมันมีอะไรอ่ะโอ้โหตั้งใจมากเลยอ่ะเนี่ยโอ้โหนี่อร่อยมากครับอันนี้เป็น beef อันนี้สเต็กที่นี่อร่อยมากเลย ลีโอ โอ้โห เดี๋ยวอยากกิน แต่บอกว่าสเต็กที่เนี่ยอร่อยมาก อันนี้ครั้งที่สองแล้วเนาะมาอร่อยมาก medium rare มันเป็นแบบ medium rare
อร่อยมากเหรอ
อร่อยมาก
ชอบอ่ะสิ
อันนี้ ครั้งที่สองค่ะ ชอบค่ะ เป็น medium rare ที่แบบอร่อยมากเลยค่ะ
เลยครับ อร่อยใช่ไหม
โอเค เดี๋ยวลองกินกัน แล้วมีอย่างอื่นด้วยค่ะคุณยายลองดูซิอาหารนะครับ
โอเคค่ะ
อร่อยครับ รู้มิลิโอนะอยากกินด้วย เดี๋ยวให้กินหรอเดี๋ยวให้กิน
พี่โอจะเอาอะไรลูกคนเก่ง เย่หนุ่ม ไปกินอะไรเหรอลูกโทษค่ะคุณยายไม่กินเยอะค่ะ
การจะให้ตัวเอง สองชิ้น
โอ้ยเยอะไหม
นี่แน่ ก็เห็นนะความแดงของเนื้อนะคะ medium rare สเต็กออสเตรเลียอร่อยมาก ปกติเนื้อที่นี่ก็อร่อยอยู่แล้วนะ หายากนะที่จะแบบทำ medium rare ได้ perfect อะไรอย่างเงี้ยนะ กินกัน
ไปค่ะ
นี่เป็น side dish นะคะโอ้โหเนื้อแบบ
อร่อยนะคะ yummy yummy
ไม่มากเลย โอ้โห แบบ นะ โอ้โห
ยักยักยักกินค่ะ
ให้ชิมอย่าตัดตัดให้ดูโอ้โห แบบอร่อยมากอ่ะ มันเป็นตับ น้องน่าจะเป็นตับห่านแล้วก็เป็นมัสตาร์ด
มัสตาร์ด กูดกูดกูดอร่อยไหมคะ
อืม อืม อร่อยมากค่ะ อร่อย
มีที่นั่งให้ไม่ยอมนั่งนะคะ
ลาบปากลีโอฮะ อันนี้คือแบบพยายามดูดไม่ให้มันมีซอสนะคะเร็ว เร็วครับ ทำไงอ่ะ แล้วกินของดีด้วยอ่ะ อร่อยไหม ชีสก่อน ทำไงอ่ะ ต้องซิดก่อน ต้องซิดก่อนได้ขนมนะครับ เป็นเด็กดีมากเลยให้กินนะเนี่ยฮะ แบ่งกันกินนะ ให้กินหน่อยหนึ่งนะ อ่ะ ให้ชิมหน่อยหนึ่งอ่ะ <laughs> อร่อยปะ อร่อยไหม อร่อยปะ ชอบปะ อ่า อร่อยปะ อืม อันนึงนะ อีกอันหนึ่งอันเล็กๆ <laughs> Thank you. <laughs> โอ้ <laughs> took the whole pieces. โอ้ no more Leo no more. น่ารักจังเลย อันนี้เป็นเชอร์เบต์นะคะ raspberry sherbet ยายชอบไอติมค่ะ คนนี้เขาชอบไอติม อันนี้เป็นโฟกาโจเขาเรียกอะไร มันก็จะเป็นไอติมวานิลานะคะ แล้วก็ใส่ตัวที่เป็นกาแฟราดลงไปนะ แล้วก็นี่เป็นแอลกอฮอล์เล็กๆ แต่คงไม่ใส่เยอะนะคะ
เลือกเป็นรำนะคะ เอ่อ
มันก็จะทำให้แบบหวานๆขมๆนะ แต่ตอนนี้ร้อนนะคะ แดดมานะคะ แมงวันเต็มเลย ก็ใส่อันนี้หน่อยนึงนะ นิดนึงแล้วกัน นี่อ่ะลองดู ก็อร่อยดีนะคะ เป็นวานิลา แล้วก็ใส่ อ่า coffee หน่อยนึงนะ อืม มันก็จะขมๆ กับหวานๆของวานิลาไอติมนะคะ อืม อืมบังมาให้ด้วย อันนี้ แม่คงชอบ จุ่มลงไปด้วยได้ อ่า คุณยายหรอมะของคุณยายหรอมะคุณยายว่าไง
อร่อยค่ะ
อร่อยดี ไม่ยอมไป ไม่เอาไม่เอามาทางนี้มาทางนี้มากินมา ยายไม่ยอมไปคุณแม่ไม่ดื้อนะโยมไปเดินด้วยกันปะ
อ่ะ let's go
โยหนูไม่ยอมเดินเหรอหนูจะให้คุณยายเดินเหรอ
let's go
คุณยายเราไปเดินปะคุณยายแหละไปเดิน เดินเลยปะไปอ้าวพอคุณยายมาแล้วไปเดินไหมไม่เดินอ่ะพอคุณยายมาแล้วไปเดินปะ อยากไปตรงไหนครับ ไม่ยอมเดินอ่ะ ไปได้ไหนแล้วแล้วแล้ว เสร็จแล้ว <laughs> วันนี้ร้อนมากนะคะ เดินต่อเยอะๆไม่ไหวนี่เห็นไหม อันนี้เป็นลักษณะ ความจริงอะเวลาบอกมามา winery เนี่ย จริงๆแล้วมาทานอาหารมากกว่าที่จะมา winery นะคะ ใช่ไหมครับคุณยาย
ได้เลย
เวลามากับลีโอเนี่ย
พี่โอ๊คครับยิ้มหวานลูก
มันมีหลายอย่างนะ
มาเยอะ
<laughs> เหมือนมาเด็กกับเด็กนะ ต้องครบทุกอย่างนะ มีที่รอง <laughs> มีถุงฟูๆของลีโอนะ <laughs> จริงวันนี้ nice day ความจริงอยากไปซื้อไวน์ข้างในแต่วันนี้คนเยอะมากนะคะ ถึงเข้าไปก็คงแบบว่าถ่ายอะไรไม่ได้อยู่ดีก็เลยไม่ถ่ายอะไรกันเนาะวันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ อย่างที่บอกนะว่า ปกติมา winery เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามานั่งในไร่องุ่นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็คือมานั่งทานอาหารนะใน winery มากกว่า อันนี้เป็น winery ที่อยู่ใกล้ในเมืองมากที่สุดนะคะ ใกล้บ้านตัวเองนะคะ เนื่องจากอยู่ฝั่ง west นะคะนะคะ เด็กดื้อนะคะ ไม่ยอม นะถ่ายปะลีโอไม่ยอมนั่งดีๆลีโอมานั่งดีๆครับ เพราะว่าเราต้องมาใส่ เนี่ยเห็นไหมใส่ seat belt นะคะลีโอนะอันนี้นะคะคือ seat belt น้องหมานะ เวลาอยู่ที่เนี่ยต้องใส่ seat belt น้องหมานะคะ เดี๋ยวเข้ามาอ่า good job อ่า sit ครับ sit ก่อน sit ก่อน นั่งละ นั่งให้เราใส่ก่อนนะ นี่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าไม่งั้นตำรวจจับนะผิดกฎหมายนะคะ โอเค เดี๋ยว ready to go
ต้องไปได้แค่สี่คน
ข้างหลังจะรกนะ เป็นโซนของน้องลีโอโดยเฉพาะนะคะ แขกก็นั่งไม่ได้นะคะอันนี้บอกไม่ค่อยถนัดแนวนี้นะ แต่ก็อยากให้ดูกันเนี่ยเห็นไหมเขาจะรักมากเขาจะรักคุณยายของเขามาก
อืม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 โอเคโอเคโอเค
คุณยายคุณยายต้องให้ขนมค่ะ เพราะว่าขึ้นรถแล้วลีโอก็จะมี routine นะคะ ให้ขนมน้องลีโอหน่อยนะคะ
ขนมเหรอลูก
ตะกราดนะลีโอ โอเคเนี่ยค่ะเขาจะชอบเขาจะได้ขนมแล้วเขาขึ้นรถเขาจะชอบขึ้นรถมากเลยนะแล้วเขาชอบบูลลี่คุณยายบางทีเนี่ยเขาชอบบูลลี่คุณยายใช่ปะ <laughs> งง โอ้โหหลับปุ๋ยเลยครับ อันนี้เรา on the way back home นะครับลีโอหลับปุ๋ยแล้วครับ มีหมอนด้วยครับ โอเค อันนี้ดูอะไรนะคะ ดู ดูแพทนะคะ <laughs> คุณยายเป็นแฟนคลับแพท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 พาวแพทครับ
ว่าเรา
นี่ก็ on the way home นะคะ ก็เกือบสามโมงแล้วปกติทานอาหารที่เนี่ยนะ ก็ใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมงนะคะ ปกติอาหารฝรั่งเนี่ยมันจะชิลๆช้าๆนะคะ เป็นปกติของที่นี่ละ ก็ลองทำดูนะคะ คลิปแนวนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะสนใจดูกันยังไงหรือเปล่านะ ติชมกันได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าชอบยังไงนะคะ ช่วยกันดูเยอะๆนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำต่อนะคะ ถ้ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันจะเป็นทริปไหนก็รอดูค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เพิ่งตัดใหม่ๆเลยนะคะ สวน คือสวนนี้ไม่ได้ทำเองนะ เป็นจ้าง landscaper นะคะ แล้วก็ garden designer ทำให้นะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นสวนที่ คุณแม่ขอนะคะ เป็นเหมือน garden patch นะ ก็คือคุณสามีเขาไม่อยากให้ที่คุณแม่ปลูกพวกแบบเห็นไหมมีทับทิม มีมะนาว มีพริก มีอะไรของเขานะ มีกล้วยด้วยนะ คือคุณแม่เขาปลูกนู่นปลูกนี่ตามประสาเขานะ แต่ว่าคุณสามีเขาไม่ให้มาปนแบบ สวนสวยๆนะ เพราะฉะนั้นมันจะมี เหมือนกับเป็น fence สีขาวกั้นนะคะ ถ้าเกิดว่ามองจากอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย มันก็จะไม่เห็น ว่าเป็นลักษณะ garden patch อยู่ข้างหลังนะคะ พอดีกลับถึงบ้านเลยฟิล์มให้ดูหน่อยนึงเนาะ ถ้าใครดูถึงตอนท้ายจะเห็นตอนนี้ อันนี้น้องลิโอ ฝั่งนี้เป็นบาร์บีคิวนะ แต่ช่วงนี้รกนิดนึง นะเป็นบาร์บีคิวนะนะคะ เป็นบาร์บีคิวที่บ้านนะคะ ลีโอ <laughs> ลีโออยากเล่นแล้วครับ โอเค say goodbye ฮะลีโอ say goodbye to the viewers.